รายวันค่ะ
รายวัน รายเหมาเด้ <laughs> รายเหมา <laughs> นี่นี่นี่ครับพี่น้องโอ้เพิ่นขุดขึ้นมาแล้ว มีแต่หัวใหญ่ๆนะครับ
รายเหมาน่ะเร็วนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเมื่อนี้กสิพาทุกคนนะครับ มาดูมันญี่ปุ่นนะครับ หรือว่ามันมันเอ่อเขาเอ่ยว่ามันแก้วบ้านเฮาแหละ แต่ว่ามันเป็นอันเนี้ยเป็นพันธุ์เป็นพันธุ์มันญี่ปุ่นนะครับ มันจะมีสองสีสีเอ้ยมีมีสามสี สีม่วงแล้วก็สีส้มแล้วก็สีขาวนะครับ อันพี่น้องคอยปลูกอาอากับอาวปลูกเดี๋ยวสิพาเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งนะครับ ตอนเนี้ยคือเพิ่นกำลังล่างพูนครับ เพิ่นกำลังล่าง เพิ่นกำลังล่างที่จะเตรียมเอาไปขายในหมู่บ้านนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากได้ ไอ้ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ยอดยอดได้นี่ นี่ครับ ผู้ใดอยากได้ยอด ยอดอันยอด ต้นพันธุ์ของมันชนิดนี้นะครับ มีสามสายพันธุ์มีสีม่วง แล้วก็สีส้มแล้วก็สีขาวนะครับ เดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งด้วยครับเดินนี่เห็นบ่ครับ อันนี้จะเป็นหัวเล็กนะครับ หัวน้อยๆนี่เห็นบ่ครับ ตอนเนี้ยคือเพิ่นขุดขึ้นไปแล้ว เพิ่นขุดขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งที่เพิ่นขุดนะครับก็มีแต่หัวใหญ่ๆเด้พี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้เป็นหัวหรือว่าอยากได้เป็นท่อนพันธุ์ก็ทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมสิให้เบอร์ติดต่อของเจ้าของสวนเองคุยกันเองครับ ผมสิผมสิเป็นสื่อประสานให้นะครับ เป็นสื่อแล้วก็ผมก็สิให้เบอร์โทรเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ผู้ใดอยากได้ท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์เอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็ใครอยากได้เป็นหัว เอาไปแบบทำของหวานหรือว่าเอาไปทำเป็นขนมไข่เต่า หรือว่าเอาไป เอ่อขายต่อก็ติดต่อหน้าสวนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรเพิ่นนะครับผู้ใดอยากได้ก็ทักแชทมาเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นกำลังล่างครับ ตอนนี้ไปเบิ่งครับ อันนี้เจ้าของสวนเบิ่เด้อนี่เสียแหวนยืนคุ้มอยู่นี่ ยืนคุ้มลูกจ้างนี่สองคนเห็นเร็วๆแน่ล่างเร็วๆแน่
รายวันค่ะ
รายวัน รายเหมาเด้ <laughs> รายเหมา <laughs> นี่นี่นี่ครับพี่น้องโอ้เพิ่นขุดขึ้นมาแล้ว มีแต่หัวใหญ่ๆนะครับ
รายเหมาน่ะเร็วนะคะ แต่รายวันต้องช้า
เออ นะ ล่างออกมาเลย
สวยค่ะ
ล่างออกมาเลยมักงามหนึ่งมึงเนี่ยนะแต่อาเบิ่งดูปุ่นน่ะอู้เดี๋ยวหัวใหญ่ๆอันนั้นแห้งใหญ่ครับ อันนั้นเป็นมันม่วงสีม่วงเด้อหัวใหญ่ๆ
อันนี้ยิ่งใหญ่ค่ะ แต่มัน
คุณนะ ใหญ่นะ อันนี้เห็นได้กินของหวานโอ้
อันนี้ทำหวาน
เห็ดหวานนั่น
ของหวาน
เอาผู้ใดอยากได้ก็ ทักแชทมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวข่อยสิเอาเบอร์โทรเพิ่นให้ ส่วนราคาก็คุยกันเองครับอย่างนั้นก็ยอดละจักบาท
ยอดละบาทค่ะ
ยอดละบาท ยอดละบาททุกสายพันธุ์ อันนี้มันม่วงก็
สีขาวก็บ่ได้ขุดขึ้นมาให้
กิโลละยี่สิบบาท
สีขาวก็มีค่ะ
สีขาวก็มีสีเหลืองก็มีสีขาวยังไม่ได้ขุดมาวันนี้ อุ้ยอันนี้คือมาคือคนแท้ มีแขนมันนะอุ้ย
อันนี้มันสิเป็นต้นเป็นหัวเป็นหางอะไรได้อันนี้มันเตรียมสิเป็นอันนั้น
มีแขนนี่ บ่ โอ้แสดงว่าแกจัดเนี่ยเอาตามนั้นแหละพี่น้อง